ว่าไง
สวัสดีครับพบกับเพจผมในเกม Agar.io อีกแล้วนะครับ
เดี๋ยว อาขึ้นไปบานนี้อยู่เลย
มาวันนี้ก็จะมาเล่น
อามันตึงเหรอ
เกมนี้กัน
เก่งมาไปทำไม
นั่นเองนะฮะ
ใส่เก่งไหม
โอเค มาลองเล่นกันเถอะ
ใส่เก่งขนาดนั้นเลย
อะไรเนี่ย
ถ้าเป็นก็ให้ชัดโทรมาเป็นช่วงที่เก่งมา
อะไรเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวแค่นี้
ใช่
เดี๋ยว
ไม่ได้ยิน
เอาเดี๋ยวฟังโทรศัพท์โหยาวว่าโทรศัพท์แม่นะโทรศัพท์
ดูแต่แม่เดี๋ยวเห็นเด็กวิ่งมาตัวอะไร
อืมอืม อืมอืมชิบหาย
ปากดี ไม่เหลือ หมดขึ้นไหม
อร่อย ลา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  ก็ นี่รู้สึกอย่างนี้เล่นดีว่ะเอ้ยอ่ะ
อะไรวะโทรศัพท์
ยาว เดี๋ยวแม่บอกอีกครั้งโทรศัพท์ถ้าชาร์จแบตไม่คุยมันเดี๋ยวก็เปิดมันโดนด่า โทรศัพท์แม่ไม่คุย
โทรหาเต้
ลาลาลา
วันเอาโทรศัพท์แม่มาโอ้โหเล่นสองอันเลย
ไม่ได้เล่นนะ
แล้วเทียบนะ
หมดหมดไม่เป็นไรไม่ก็โทร
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรไป ไม่น่าจะหนู
เนี่ย
ปั่นเย็นไปแล้ว
แหลก แหลกแหลกแหลก
แต่หนูต้องตัดตังค์หมดก็เลยโทรเอาไม่ได้
ลาลาลา
มันก็ตัดแหละเล่น
เดี๋ยวตานี้จบก็เลิกเลย
ตังตังไม่ตัด แต่มันไม่มีตังค์
แม่ต้องการใช้โทรศัพท์แล้ว
โทรศัพท์แม่ แม่จะได้เงินไปคุย ว่า มันสายแบตมันเสียบคุย
ฮัลโหล วะ
มันช็อตตายเลย
หมดทุกนม อร่อย
อ้วนไอ้นั้นโทรศัพท์แม่โทรศัพท์ไอ้แท็บสอง
แป๊บนึงอ่ะ จะได้
อืม
สิ่งดีๆที่
อ๋อ
มันได้แฟนเธอ
ไม่เสียง
ไม่ได้ที่ทำไม่ได้อีกนอก
ไม่รู้จะเสียงอะไรดี อืม
เอ่ม ลาลาลา
อ๋อ
อัด
อืม
เกือบละเกือบละเกือบเกมจบละโอเค
กินยา
ไปต่อครับ ตอนนี้ยัง สกอร์ไม่รู้ว่าแน่นอนครับ
จะเล่นการศึกษาแล้วตอนเอง
ที่หนึ่งก็น่าจะเป็น
จะเสียงพูด
พวกคนที่ท็อป หนึ่งนะผมขอมองเคฟ
อ้วน เล่นโทรศัพท์แม่สองอันเลย
นะ
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
ยายายา
ติดแล้ว
ยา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 
แล้วติดยังไงอะ
เออโอ้ถูกฟัก
เหมือนพิมพ์ป่ะ
ยายนะโอ้โหแอดมินไอโฟนสุดๆง่ายงง นี่เล่นตาแรกนะเนี่ยเล่นยากมากเลย
อืม อ๋อก็เนี่ยเหมือนกันไป
รู้สึกเล่นยากสุดแล้วล่ะ
เหมือนกัน
โอ้โหข้างล่างนี่พี่บึ้มรออยู่ ไปแล้วครับก็เกม
อ๋อ
มาเดี๋ยวผมตั้งชื่อใหม่
แม่จะขายใช่ไหม
ขอเป็นว่า
แม่จะขายใช่ไหม เอามา เอามาแบบฟรีอะเอาแต่ถ้าเอามาเสียตังค์ไม่เอา
ชื่อว่า
เข้าใจยัง
อะไรดีฟะ ดูก่อนแล้วกันชื่อว่า
คือจะบอก เอามาแบบเขาไม่เสียตังค์เอาแต่ถ้าเกิดเขาเสียตังค์ไม่เอา
นี่
ตรงไหม จบ จบไหม
ชื่อนี่ เป็นสิริมงคลมากครับ
ได้ ได้ได้เลยทำใจได้
ปวดไปโอ้จบ ปวดเบอร์ อาปวดโดนกิน
ทำใจได้
วีโอเอาไปแล้ว เองโดนกินเลยแล้ว
นี่คืออะไรบังคับให้ใช้ใช่ไหม
ช่วยได้ไหม
<laughs> คือนี่บังคับให้ใช้ใช่ไหม
เดี๋ยวว่าอาจจะวัตถุฟักเซ
อืม
ปวดปวดจิต
อะไร
นะอะไรไม่รู้เอาให้มาเถอะ
อะไรเล่น ที่ไหนโทรศัพท์ไม่ได้
ใจแทบระทึก
มาใหม่ไหมบ้านหลงใหม่
งามงามงามหิวหิว ตัวแมวเหมียวอ่ะแมวเหมียว ก็ขอรีวิวเกม Agar.io ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยว ปล่อยลิงก์โหลดไว้ใต้ล่างครับ สวัสดีครับ บาย